5 คนนี้พวกเขาอ้างว่าตัวเองคือปีเตอร์พาร์เกอร์ตัวจริง แต่จะมีเพียงแค่คนเดียว คนเดียวเท่านั้นที่เป็นปีเตอร์พาร์เกอร์ตัวจริง ส่วนที่เหลือเป็นร่างโคลน
สวัสดีท่านผู้ชมท่านและท่านสมาชิกชมรมคนชอบฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะ มันอดไม่ได้จริงๆครับที่ภายในคลิปนี้ผมจะต้องเปิดคลิปในแนว parody อะไรทำนองนี้ เพราะเนื้อหาที่พวกเราจะมาทำการพูดถึงกัน มันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับการตามหาตัวจริง ตัวปลอม ตัวปลอมที่คิดว่าตัวเองเป็นตัวจริง แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นตัวปลอม กับตัวจริงที่คิดว่าตัวเองเป็นตัวปลอม แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นตัวจริงอะไรทำนองนี้ อย่างพวกกิมมิคร่างโคลนของสไปเดอร์แมน เพราะนอกจากวูล์ฟเวอรีน สไปเดอร์แมน ปีเตอร์พาร์เกอร์ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละคร ที่มักจะโดนเหล่าวายร้ายนำเอาตัวอย่างพันธุกรรมของเขาไปทดลองนู่นนี่นั่นโน่น เพื่อสร้างร่างโคลนเลียนแบบเขาขึ้นมา ภายในวันนี้ผมก็เลยอยากจะถือโอกาสพาทุกคนไปสำรวจกันหน่อย ว่าร่างโคลนของสไปเดอร์แมนภายในจักรวาล comic จะมีใครกันบ้างที่มีบทบาทเด่นๆไม่แพ้ปีเตอร์พาร์เกอร์ตัวจริง
My name is Ben Reilly. I'm related to this reality's Peter Parker. How? I'm his clone. Maybe he's my clone. We're not sure.
กิมมิคร่างโคลนของ Spider-Man จริงๆ แล้วหากว่าเราจะย้อนกลับไป มันก็เป็นคอนเซปต์ที่มีมาตั้งแต่ comic ช่วงยุค 70 กันเลยก็ว่าได้ ส่วนตัวละครที่เราจะกล่าวว่าเขาอาจจะเป็นร่างโคลนคนแรกในประวัติศาสตร์ของ comic Spider-Man ก็อาจจะเป็นเว็บแมนตัวละครที่ปรากฏตัวขึ้นมาใน comic Spidey Super Story เล่มที่ 25 ในปี 1977 ตัวละครที่เกิดขึ้นมาจากหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ของดร.ดูมเพื่อสร้างร่างก๊อปปี้ด้านตรงข้ามของ Spidey คอนเซปต์ร่างโคลน Spider-Man เวอร์ชัน Reverse มันก็เลยถูกแสดงออกผ่าน costume ของเขาที่จะเป็นการสลับคู่สีจาก costume ของ Spider-Man แบบปกติ รวมไปถึงอุปนิสัยของเว็บแมนก็จะกลายเป็นคนชั่วร้ายแทนที่จะเป็นฮีโร่เหมือนกับร่างต้นแบบ ด้วยความเป็นร่างก๊อปปี้เว็บแมนก็เลยจะมีทั้งพลังและทักษะทุกอย่างแทบจะเหมือนกับปีเตอร์ ติดอยู่เพียงแค่อย่างเดียว ด้วยความที่ดร.ดูมสร้างเว็บแมนมาให้เป็นด้านตรงข้ามของสไปดี้นี่แหละมันก็เลยทำให้แทนที่ไอ้หมอนี่นะครับมันจะฉลาดเหมือนกับปีเตอร์พาร์เกอร์คอนเซปต์ Spidey Reverse มันก็เลยทำให้ไอ้เจ้าเว็บแมนกลายเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะซื่อบื้อ ให้อารมณ์คล้ายๆกับบีซาโร่ของทางฝั่ง DC นั่นแหละ แม้เว็บแมนจะถูกมองว่าน่าจะเป็นร่างโคลนตัวแรกของสไปดี้ที่ปรากฏตัวขึ้นมาภายในหนังสือการ์ตูน แต่ด้วยความที่เรื่องราวของเขามันก็ดันกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นในจักรวาลกระแสหลัก เป็นเพียงแค่สิ่งที่เกิดขึ้นภายในจักรวาลคู่ขนานอื่น การมีอยู่ของเว็บแมนรวมถึงคอนเซปต์ร่างโคลนสไปดี้จึงกลายเป็นสิ่งที่จะมีเพียงแค่ hardcore แฟน comic เท่านั้นที่รู้ ง่ายๆก็คือคอนเซปต์ของเว็บแมนแล้วก็ร่างโคลนสไปดี้มันยังไม่ได้ mass ในช่วงยุค 70 โดยในระยะเวลาไล่เลี่ยกันทีวีซีรีส์ฉบับคนแสดงเวอร์ชั่นแรกสุดของ Spider-Man ที่ออกอากาศระหว่างปี 1977 จนถึง 1979 ภายในตอนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้มันก็ดูเหมือนว่าทางทีมงานจะได้หยิบยกเอาคอนเซปต์ร่างโคลนเวอร์ชั่นชั่วร้ายของ Spider-Man มาใช้
That's right, Peter. I'm you and you're me, and this is a gun.
และมันก็ดูเหมือนว่าในเวลาต่อมาไอ้เจ้าคอนเซปต์ร่างโคลนของ Spider-Man ที่ได้ถูกนำมาใช้ภายในซีรีส์เรื่องนี้ มันก็จะกลายเป็นรากฐานที่ถูกนำไปต่อยอดกลายเป็นหัวเรื่อง comic ที่มีความโด่งดังมากที่สุดของ Spider-Man ในช่วงยุค 90 อย่าง Clone Saga ที่ก็ตามชื่อเลย มันจะเป็นหนึ่งในเรื่องราวความวายป่วงภายในชีวิตของปีเตอร์พาร์เกอร์ที่มีต้นเหตุสำคัญมาจากร่างโคลนของเขา เมื่อวายร้ายนามว่าไมล์สวอร์เรนหรือสมญานามในวงการก็คือแจ็คเกิลมีความต้องการอยากจะล้างแค้นสไปเดอร์แมนที่เป็นสาเหตุทำให้เกวนสเตซี่ต้องเสียชีวิต เพราะว่าในตอนนั้นถึงไอ้เจ้าไมล์สวอร์เรนจะมีศักดิ์เป็นถึงอาจารย์ในมหาวิทยาลัย แต่เขาก็กลับมีความรู้สึกพิศวาสหนึ่งในลูกศิษย์ของตัวเองอย่างเกวนสเตซี่ทั้งที่ในตอนนั้นเธอก็แสดงออกให้เห็นว่ากำลังคบกับปีเตอร์พาร์เกอร์อยู่เมื่อเกวนจากไปมันก็เลยทำให้ความรู้สึกที่เขาเอ็นดูรักเกวนเหมือนลูกเหมือนหลานน่ะก็ได้แปรเปลี่ยนให้เขามากลายเป็นวายร้ายที่อยากจะล้างแค้นสไปเดอร์แมนแทน และด้วยการที่ความรู้และความถนัดส่วนใหญ่ของไมล์สวอร์เรนหรือที่ต่อจากนี้ไปผมจะขอเรียกเขาว่าแจ็คเกิลนะ มันจะเป็นสิ่งที่มักจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีแล้วก็วิทยาการโคลนนิ่ง มันก็เลยทำให้หลังจากลองผิดลองถูกมานาน ในท้ายที่สุดแจ็คเกิลก็สามารถสร้างร่างโคลนสไปดี้ที่ไร้ข้อบกพร่องมีความสมบูรณ์ใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุดอย่างเบนไรรี่ขึ้นมาได้ ความเหมือนของเบนมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่การที่ทำให้เขามีทั้งพลังและทักษะแบบเดียวกับสไปเดอร์แมน แต่มันยังรวมไปถึงการที่แจ็คเกิลก็ได้ทำการปลูกถ่ายความทรงจำบางส่วนของปีเตอร์เข้ามาภายในหัวของเบน เพื่อทำให้ร่างคนคนนี้ก็เชื่อว่าตัวเขาคือปีเตอร์พาร์เกอร์ตัวจริง เรื่องราวส่วนใหญ่ของเบนในช่วงแรกมันก็เลยมักจะเข้าไปซัดและก็พัวพันกับชีวิตของปีเตอร์ตัวจริงอยู่เสมอ หลักๆมันก็จะมีความเกี่ยวข้องกับประเด็นที่ว่าทั้งเบนและปีเตอร์เขาก็มีความทรงจำเหมือนๆกันทำให้มันเป็นการยากมากเลยที่จะระบุว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวจริง ใครกันที่เป็นร่างโคลนเพราะความทรงจำอุปนิสัยทุกอย่างที่มันหล่อหลอมให้ปีเตอร์พาร์เกอร์กลายเป็นสไปเดอร์แมนไอ้เจ้าความทรงจำเหล่านั้นเบนเองก็มีเหมือนกัน มันก็เลยทำให้พอยต์ความสับสนในจุดนี้ก็นับได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราวเบนไรรี่ที่มันก็กินระยะเวลานานอยู่หลายปีเลยนะกว่าที่ผู้อ่านอย่างเรารวมถึงตัวเบนน่ะจะได้คำตอบว่าสรุปแล้วเขาคือตัวจริงหรือร่างโคลนกันวะ
According to our genetic structures, it might be Peter who was the clone, not me. That news pushed Peter Parker over the edge. Now he hated me with a passion.
และเมื่อรู้ว่าใครกันแน่คือปีเตอร์ใครกันแน่คือเบน point หลักของเรื่องราวที่มีความเกี่ยวข้องกับเบนมันก็จะหันไปโฟกัสเกี่ยวกับการตามหาจุดยืนของตัวเอง ว่าคุณค่าของเขามันก็ไม่ได้มีเพียงแค่การเป็นร่างโคลนหรือตัวสำรองของปีเตอร์ เพื่อสร้างความแตกต่างมันก็เลยทำให้ร่างโคลนคนนี้จึงตัดสินใจใช้ชื่อว่าเบนไรรี่ ซึ่งเกิดจากการนำเอาชื่อต้นของลุงเบนมาผสมเข้ากับชื่อกลางของป้าเมย์พร้อมทั้งทำการย้อมสีผมของตัวเองให้กลายเป็นสีบลอนด์ทอง คนอ่านอย่างพวกเราก็จะสามารถแยกได้ว่าคนไหนคือปีเตอร์ คนไหนคือเบนก็ให้ดูจากสีผมนี่แหละ โดยเบนก็ได้เลือกใช้สมญานามฮีโร่ของเขาก็คือ Scarlet Spider อ้ายแมงมุมสีแดงชาดในการปราบปรามเหล่าอาชญากรไปพร้อมกับสไปเดอร์แมนตัวจริง อย่างไรก็ตามในบางครั้งหากว่าปีเตอร์เจอปัญหาหรือติดภารกิจอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาก็จะไม่สามารถมากลายเป็นสไปเดอร์แมนได้ หากว่าในตอนนั้นเบนยังคงโลดแล่นอยู่ภายในจักรวาล comic ยังไม่ได้ม่องไปเสียก่อน เขาก็มักจะเป็นตัวละครที่มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาให้สานต่อชื่อสไปเดอร์แมนแทนปีเตอร์ชั่วคราวอยู่เสมอ
Now I'm here in the alley. There's something unusual happening. Looking at the walls, those are normal, but there's something in front of me.
สำหรับแจ็คเกิลการมีอยู่ของเบนก็เปรียบเสมือนกับการที่เขาเป็นผลงานชิ้นโบแดง ผู้ที่เปรียบเสมือนกับความสำเร็จสูงสุดในการโคลนนิ่งสไปเดอร์แมนให้มีความออกมาใกล้เคียงกับต้นฉบับมากที่สุด โดยที่ไม่มีข้อบกพร่องใดๆตามมา เพราะกว่าที่มันจะได้ออกมากลายเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดอย่างเบนเนี่ย ก่อนหน้านั้นแจ็คเกิลก็ได้พยายามที่จะสร้างร่างโคลนสไปเดอร์แมนขึ้นมาหลายต่อหลายเวอร์ชันแต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จสักทีนึง มันจะต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งตามมาด้วยตลอด ซึ่งร่างโคลนที่แจ็คเกิลมองว่าเป็นผลงานที่ผิดพลาด ล้มเหลว และก็มีชื่อเสียงมากที่สุดของเขา ก็คือร่างโคลนที่เรียกตัวเองว่าเคนพาร์เกอร์ ในตอนแรกร่างโคลนที่มีชื่อว่าเคนเขาก็ดูเหมือนว่าจะเป็นผลงานที่มีความสมบูรณ์แบบ แต่เมื่อเฝ้าสังเกตการณ์ไประยะหนึ่งแจ็คเกิลก็ได้ค้นพบว่าเคนน่ะดันเป็นร่างโคลนที่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือร่างกายของเขาอ่ะมันจะเสื่อมสภาพลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากความไม่เสถียรของเซลล์ ซึ่งมันก็คือปัญหาที่แจ็คเกิลก็เจอมาตลอดตั้งแต่ที่เขาพยายามจะสร้างร่างโคลนของสไปเดอร์แมน พอรู้ว่าเคนเองก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน มันก็เลยทำให้สถานะของเคนจากที่ในตอนแรกจะถูกวางเอาไว้ให้เป็นร่างโคลนที่สามารถใช้งานได้จริง ก็ถูกลดระดับมาให้เหลือเพียงแค่การเฝ้าสังเกตการดูว่า ร่างโคลนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการที่เซลล์เสื่อมสภาพจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานเท่าไหร่ และการทดลองเพื่อตามหาข้อจำกัดดังกล่าวนี่แหละมันก็เลยนำมาสู่เหตุผล ให้สภาพจิตใจของเขามันก็เริ่มไม่คงที่ และนำมาสู่การที่ทำให้เคนกลายเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงและหัวร้อนอยู่แทบตลอดเวลา แถมการตีตราให้เขาเป็นผลงานที่ล้มเหลว มันก็ยิ่งทำให้เคนแสดงอาการต่อต้านมากขึ้น เมื่อถึงจุดหนึ่งมันก็เลยทำให้เคนเลือกที่จะหลบหนีออกมาจากห้องทดลองของแจ็คเกิล การเป็นอิสระมันก็เลยทำให้เคนค้นพบความสามารถหนึ่งอย่าง ที่เกิดขึ้นมาจากการที่ร่างกายของเขามันก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการที่เซลล์เสื่อมสภาพลงอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือถึงเขาจะมีสัมผัสแมงมุมที่ด้อยกว่าทั้งปีเตอร์และเบน แต่มันก็แลกมากับการที่เขาก็จะมีศักยภาพทางด้านร่างกายที่เหนือกว่าทั้งสองคน แถมเขาเองก็ยังมาพร้อมกับท่าโจมตีที่เป็น signature ประจำตัวอย่าง Mark of Kaine การถ่ายโอนความร้อนจากปลายนิ้วมือของเขาไปสู่ร่างกายของเป้าหมาย จนทำให้เกิดกลายเป็นรอยไหม้ขึ้นมาบนอีกฝ่าย ในด้านความสัมพันธ์ของทั้งเบนและเคนที่เปรียบเสมือนกับพี่น้องที่เป็นร่างโคลนของปีเตอร์มันเหมือนกัน ในตอนแรกก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันโคตรจะไปได้ไม่ค่อยสวย เพราะการมีอยู่ของเบนมันก็เปรียบเสมือนกับการตอกย้ำความล้มเหลวในฐานะร่างโคลนของเคน ในช่วงแรกเคนจึงมักจะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบที่มีความคล้ายคลึงกับวายร้ายกึ่ง anti-hero ที่มักจะคอยมาตามราวีปั่นป่วนชีวิตของเบนนั่นแหละ แต่เมื่อระยะเวลาผ่านไปยังไงซะสายสัมพันธ์ในรูปแบบที่เป็นพี่น้องร่างโคลนของปีเตอร์มันก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถตัดขาดกันได้ เพราะบนโลกใบนี้มันก็คงจะไม่มีใครที่เข้าใจความรู้สึกของทั้งสองคนไปมากกว่ากันละกัน หลังๆเคนก็เลยมีการปฏิบัติตัวต่อเบนค่อนข้างจะเหมือนพี่ชายขึ้นมาหน่อย แต่เป็นพี่ชายในทำนองว่าคือใจจริงอ่ะก็ห่วงนะก็รักน้อง แต่เวลาต้องสื่อสารพูดคุยเปิดใจกันก็กลับเลือกใช้หมัดแทนที่จะสื่อใจด้วยคำพูดกันซะอย่างนั้น เพราะอย่างที่บอกไปถึงจะเป็นคนดีแต่ว่าพื้นฐานเคนจะเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างหัวร้อนอยู่ตลอดเวลา เป็นแนวปากร้ายแต่ใจดีนั่นแหละครับทำให้ในช่วงตอนที่เบนจากไป เคนนี่แหละก็คือคนที่มารับช่วงต่อชื่อ Scarlet Spider ต่อจากน้องชาย แถมครั้งหนึ่งในช่วงตอนที่ปีเตอร์ตัวจริงถูกจ้องเล่นงานเอาชีวิตจากผู้ไม่หวังดี เคนนี่แหละก็คือคนที่เสียสละตัวเองปลอมตัวเป็นสไปเดอร์แมนเพื่อช่วยให้ปีเตอร์รอด จากความกล้าหาญและเสียสละของเคนมันก็เลยทำให้ปีเตอร์ตัวจริง ก็ยินดีที่จะให้เคนใช้นามสกุลของเขาราวกับเป็นครอบครัวเดียวกันทำให้หลังจากนั้นเป็นต้นมาเคนก็เลยมีชื่อเต็มว่าเคนปาร์เกอร์นั่นเอง ขอแถมอีกนิดนึงครับ คืออย่างที่เรารู้กันในเหตุการณ์ Spider-Verse ครั้งแรกที่เกิดขึ้นภายในจักรวาลคอมิก เคนจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกรับเลือกให้เป็นภาชนะของเทพเจ้าแมงมุมนามว่า The Other ทำให้ในช่วงนั้นที่เขามีสถานะเป็นร่างอวตารของเทพเจ้าแมงมุม เคนก็จะมีการได้รับเซตพลังใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยจำนวนหนึ่ง อย่างเช่นการที่เขาสามารถงอกเหล็กในขึ้นมาจากบริเวณปลายแขนของตัวเอง หรือไม่ก็การที่เขาสามารถเปลี่ยนร่างตัวเองให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดแมงมุมขนาดยักษ์ได้เป็นต้น แต่หลังจากที่เขาสูญเสียสถานะร่างอวตารของเทพเจ้าแมงมุมไป มันก็ดูเหมือนว่าเซตพลังเหล่านี้เองก็จะหายไปด้วย
I can never take off my mask. You won't like what you see.
Oh, don't be silly. All I see is a good man.
สำหรับปัจจุบันภายในจักรวาลกระแสหลักของมาเวลก็จะมีเพียงแค่เคนและเบนนี่แหละที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นร่างโคลน2คนสุดท้ายของสไปเดอร์แมนที่ยังคงมีชีวิตอยู่ แต่หากเราย้อนกลับไปในช่วง Clone Saga จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่เบนและเคนที่เป็นร่างโคลนของสไปเดอร์แมนเพราะว่ามันยังมีร่างโคลนอีกจำนวนหนึ่งที่แจ็คเกิลได้สร้างขึ้นมา แต่ว่าก็ไม่ได้นำออกมาใช้งาน เนื่องจากร่างโคลนเหล่านั้นก็มักจะมาพร้อมกับปัญหา หรือไม่ก็ข้อบกพร่องอะไรบางอย่างที่มีความคล้ายคลึงกับกรณีของเคน เริ่มต้นกันด้วย Spider-Sight ร่างโคลนที่แจ็คเกิลได้สร้างขึ้นมาโดยมีจุดประสงค์หลักเลยก็คือเพื่อใช้มันสำหรับการกำจัดปีเตอร์ตัวจริง เบน และก็เคน และด้วยความที่ในช่วงแรก Spider-Sight เองก็จะมีความทรงจำแบบเดียวกับที่ปีเตอร์มีทำให้เขาก็กลายเป็นร่างโคลนอีกหนึ่งคนที่ในช่วงแรกก็เชื่อว่าตัวเองคือสไปเดอร์แมนตัวจริง ความพิเศษของ Spider-Sight ก็คือการที่แจ็คเกิลได้ทำการปรับแต่งพันธุกรรมของเขาบางส่วนทำให้เจ้านี่นะครับมันก็จะมีความสามารถบางอย่างที่ปีเตอร์ตัวจริงแล้วก็ร่างโคลนอีก2คนไม่มี อย่างความสามารถในการควบคุมมวลและความหนาแน่นภายในร่างกายของตัวเองไปจนถึงระดับโมเลกุลทำให้ Spider-Sight ก็จะมาพร้อมกับความสามารถในการยืดหดและเปลี่ยนแปลงรูปร่างของตัวเองได้คล้ายคลึงกับมิสเตอร์แฟนตาสติก การเดียน อีกหนึ่งร่างโคลนของปีเตอร์พาร์เกอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยปรับแต่งพันธุกรรมบางส่วนเพื่อมอบความสามารถบางอย่างที่ตัวจริงไม่มี แต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ออกมามันก็ไปได้ไม่ค่อยสวยทำให้ร่างโคลนตัวนี้ก็มาพร้อมกับร่างกายที่ไม่ค่อยเสถียรชนิดที่หนักกว่าของเคนหลายสิบเท่า การเดียนก็เลยกลายเป็นร่างโคลนอีกหนึ่งคนที่ถูกดองเอาไว้ภายในห้องทดลอง เนื่องจากไม่สามารถใช้งานจริงได้ ถึงจะมาพร้อมกับปัญหาที่มีความเกี่ยวข้องกับการเสื่อมถอยของเซลล์ทำให้การเดียนก็จะเป็นร่างโคลนที่มีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน แต่เพราะความเสื่อมถอยที่มันก็มีความคล้ายคลึงกับในกรณีของเคน มันก็เลยทำให้การเดียนจะเป็นร่างโคลนที่มีศักยภาพทางด้านร่างกายเน้นไปที่ความแข็งแกร่งแบบเพียวๆ เน้นอัพไปที่ strength เพียงแค่อย่างเดียว จนทำให้เขาไม่ได้แสดงออกถึงความสามารถอื่นๆแบบที่ปีเตอร์มีเลย แจ็ค อีกหนึ่งร่างโคลนที่มีความบกพร่องเกี่ยวกับการเสื่อมถอยของเซลล์ทำให้ร่างกายของเขามันจะมีขนาดตัวที่เล็กกว่าปีเตอร์อย่างเห็นได้ชัด แถมเมื่อระยะเวลาผ่านไปเซลล์ของแจ็คมันก็จะเริ่มสูญเสียความสามารถที่มีความเกี่ยวข้องกับพลังของแมงมุมไปด้วย แจ็คก็เลยเป็นร่างโคลนที่หากว่าปล่อยไว้เรื่อยๆ เขาก็จะกลายเป็นเพียงแค่คนธรรมดา โชคยังดีที่ถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้รับพลังมา แต่แจ็คก็ยังได้รับการสืบทอดสติปัญญาและไหวพริบแบบที่ปีเตอร์มีติดตัวมาด้วยแจ็คเกิลก็เลยเลือกใช้ความอัจฉริยะของแจ็คในแบบที่ปีเตอร์มีนี่แหละ ในการช่วยงานต่างๆของเขาภายในห้องทดลองแทน กองทัพสไปเดอร์โคลนร่างโคลนรุ่นผลิตจำนวนมากของสไปเดอร์แมนแน่นอนครับว่านี่เองก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ล้มเหลวของแจ็คเกิลเพราะถึงตัวเลียนแบบพวกนี้มันจะมาพร้อมกับความสามารถที่มีความใกล้เคียงกับสไปเดอร์แมนตัวจริง แต่พวกมันก็กลับเป็นเพียงแค่ร่างภาชนะเปล่าๆที่ก็ไม่ได้มีความคิดเป็นของตัวเอง เป็นสิ่งมีชีวิตที่จะตอบสนองกับเพียงแค่คำสั่งเท่านั้นสำหรับแจ็คเกิลที่มีความต้องการในการสร้างร่างโคลนของสไปเดอร์แมนที่เหมือนทั้งทางด้านพลังและด้านจิตใจ เจ้ากองทัพสไปเดอร์โคลนพวกนี้นะครับมันก็เลยไม่ตอบโจทย์กับความต้องการดังกล่าว กระนั้นแจ็คเกิลก็ยังเลือกเก็บพวกนี้ไว้ เพราะว่าอย่างน้อยพวกมันก็ยังมีประโยชน์ในการต่อสู้
I escaped him years ago. I live underground in the sewers. It's the only place for a freak like me. A monster.
ด้วยความที่โคซาก้าก็เป็นอีเวนท์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของ Spider-Man ในยุค 90 มันก็เลยไม่แปลกที่ทาง Marvel มีความต้องการที่อยากจะขยายเรื่องราวของอีเวนต์นี้ให้มันขายต่อได้ยาวๆ โดยหนึ่งในความพยายามของทางค่ายก็คือการนำเอากิมมิคของโคซาก้าไปปรับใช้กับเรื่องราวใน Earth 1610 หรือก็คือจักรวาลอัลติเมทที่มีโทนการเล่าเรื่องค่อนข้างจริงจังมากกว่าในจักรวาลกระแสหลัก เพียงแค่ความแตกต่างของเหตุการณ์โคซาก้าที่มันเกิดขึ้นภายในจักรวาลอัลติเมทจากการที่ในจักรวาลกระแสหลักร่างโคลนของปีเตอร์มันจะเกิดขึ้นมาจากฝีมือของวายร้ายอย่างแจ็คเกิลหรือไมล์สวอร์เรนใช่ไหมแต่พอมากลายเป็นจักรวาลอัลติเมทต้นตอของปัญหาทุกอย่างมันก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นฝีมือของดร.ออโตพุสแทน ความวุ่นวายทุกอย่างมันจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อดร.เคิร์ตคอนเนอร์ได้รับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของสไปเดอร์แมนว่าคือปีเตอร์พาร์เกอร์เจ้าตัวก็เลยมีความหวังดีอยากจะ support ปีเตอร์เท่าที่เขาจะสามารถทำได้ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเดอะลิซาร์ดเคิร์ตคอนเนอร์ก็ได้ปีเตอร์หรือสไปเดอร์แมนมาช่วยเอาไว้นี่แหละ เขาก็เลยอยากจะตอบแทนบุญคุณในส่วนนั้น เช่นการช่วยวิเคราะห์ข้อมูลนู่นนี่นั่นโน่นรวมถึงการช่วยทำแผลให้กับปีเตอร์ในตอนที่บาดเจ็บมาจากการต่อสู้ และการที่ปีเตอร์มาขอให้เคิร์ตคอนเนอร์ช่วยทำแผลให้กับเขานี่แหละ มันก็เลยทำให้เคิร์ตมีโอกาสได้เก็บตัวอย่างเลือดของสไปเดอร์แมนมาศึกษาต่อโดยที่ไม่ได้บอกปีเตอร์ด้วยความสงสัย จากนั้นก็ตามภาษานักวิทยาศาสตร์นะ เคิร์ตก็ได้นำเอาตัวอย่างเลือดเจ้ากรรมดังกล่าวนี่แหละ ไปต่อยอดเพื่อสร้างอะไรบางอย่างด้วยการนำเอาเลือดของปีเตอร์ไปประสานเข้ากับงานวิจัยที่มีความเกี่ยวข้องกับเวนอมซิมบิโอตจนได้ออกมากลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นลูกผสมระหว่างซิมบิโอตและร่างโคลนของสไปเดอร์แมนที่ถูกเรียกว่า Little Ben หรือที่ในเวลาต่อมาทุกคนก็จะรู้จักเจ้านี่ในฐานะของคาเนตแห่งจักรวาลอัลติเมท และทุกคนก็รู้สำหรับการทดลองอะไรที่มันมีความเสี่ยงหรือไม่สมบูรณ์ ภายในจักรวาลฮีโร่ไม่ก็หนังซอมบี้ ไอ้เจ้าการทดลองพวกนั้นน่ะ มันมักจะหลุดออกมาจากห้องแลบเสมอ ใช่ครับเคิร์ตคอนเนอร์ทำไอ้เจ้าลิตเติ้ลเบนที่ในเวลาต่อมาจะเป็นคาเนตหลุด ซ้ำร้ายไอ้เจ้าลิตเติ้ลเบนมันก็ดันมาพร้อมกับข้อบกพร่องบางอย่างภายใน DNA ของมันทำให้หากมันต้องการที่จะมีชีวิตอยู่นะ มันก็จำเป็นต้องกลืนกินสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อรักษาความเสถียรของร่างกายตัวเอง ในจังหวะนี้ทุกคนก็น่าจะพอเดากันได้แล้วเนอะว่าทำไมจู่ๆไอ้เจ้าลิตเติ้ลเบนมันถึงได้รับฉายาว่าคาเนชเพราะหลังจากที่มันหลุดออกมาจากห้องแลบนะครับ น้องเขาก็จัดซอยจุไม่พักเลย แถมหนึ่งในเหยื่อสังเวยที่เกิดจากความอยากรู้อยากเห็นไม่เข้าเรื่องของเคิร์ตคอนเนอร์ภายในเรื่องราวนี้ ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลจากชีวิตของปีเตอร์ เกวนสเตซี่ของจักรวาลอัลติเมทก็คือหนึ่งในคนที่กลายเป็นซอยจุโดนไอ้เจ้าคาเนตเนี่ยแดรกไปแล้วนั่นเอง เพราะถึงจะมีร่างกายเป็น symbiote แต่ว่ารหัสพันธุกรรมส่วนหนึ่งของไอ้เจ้าคาเนตภายในจักรวาลอัลติเมทก็เป็นของปีเตอร์ พฤติกรรมส่วนใหญ่ของมันก็เลยเป็นการอิงมาจากพื้นฐานความทรงจำที่ปีเตอร์มีอยู่นั่นเอง
ตายโหงละตายกันหมดแน่
อย่างไรก็ตามไอ้เจ้าโปรเจกต์การโคลนนิ่งสไปเดอร์แมนมันก็กลับกลายเป็นสิ่งที่ไปเข้าตาพวก FBI และ CIA ที่ในตอนนั้นพวกเขาก็กำลังหมกมุ่นเกี่ยวกับการสร้างกองทัพยอดมนุษย์ของตัวเองขึ้นมา งานวิจัยของเคิร์ตคอนเนอร์ที่มันได้สร้าง Ultimate Carnage ขึ้นมาก็เลยกลายเป็นสิ่งที่พวกเขานำมาใช้ต่อยอด เพื่อสร้างร่างโคลนของสไปเดอร์แมนขึ้นมา โดยมีคนที่ดูแลโปรเจกต์ในครั้งนี้เลยก็คือดร.ออคโตพุสส่วนร่างโคลนที่เกิดขึ้นมาจากโปรเจกต์นี้ก็จะประกอบไปด้วยริชาร์ดพาร์เกอร์ร่างโคลนของปีเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มีอายุมากกว่าตัวต้นแบบ โดยริชาร์ดก็จะเป็นร่างโคลนที่ถูกสร้างขึ้นมาให้เชื่อว่าตัวเองคือพ่อของปีเตอร์ที่รอดชีวิตมาจากเหตุการณ์เครื่องบินตก ในด้านของบทบาทนอกจากการปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อสร้างความสับสนให้กับชีวิตของปีเตอร์ว่าเฮ้ยพ่อเขายังมีชีวิตอยู่หรอวะ นอกจากนั้นแล้วริชาร์ดพาร์เกอร์คนนี้นะครับที่เป็นร่างโคลนก็ไม่ค่อยได้มีบทบาทอะไรที่มันโดดเด่นเหมือนกับว่าร่างโคลนตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ด็อกออกทดลองดูว่า พวกเขาอาจจะสามารถปรับแต่งความทรงจำของร่างโคลนเหล่านี้ได้มากถึงขนาดไหนกัน Ultimate Spider-Woman หรือ Jessica Drew ร่างโคลนผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวภายในโปรเจกต์นี้ และยังเป็นร่างโคลนที่มีความ perfect สมบูรณ์แบบไร้ข้อบกพร่องมากที่สุด เจสสิก้าก็เลยเป็นร่างโคลนเพียงแค่คนเดียวในช่วงแรกที่รับรู้ว่าตัวเองเป็นร่างโคลนของปีเตอร์พาร์เกอร์นะ และถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำงานให้กับทางรัฐบาลโดยตรงในฐานะเจ้าหน้าที่เจสสิก้าดริวผู้มี codename ว่า Spider-Woman ทว่าก่อนที่ความทรงจำของเธอมันจะได้รับการปรับแต่งในขั้นตอนสุดท้าย มันก็ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่พอเดากันได้ นั่นก็คือร่างโคลนที่เหลืออยู่ก็หลุดออกจากห้องวิจัยไปอีกแล้ว ตามเคย ในฐานะคนที่ดูพึ่งพาได้มากที่สุดเจสสิก้าก็เลยตัดสินใจที่จะติดตามเหล่าพี่น้องของเธอ เพื่อไม่ให้พวกเขาไปทำอะไรพิเรนพิเรนกับแมรี่เจนไม่ก็ปีเตอร์ตัวจริง ในเหตุการณ์ครั้งนี้เจสสิก้าก็เลยเป็นร่างโคลนเพียงแค่คนเดียวที่ยืนหยัดต่อสู้ร่วมกับปีเตอร์มาตั้งแต่แรก โดยเมื่อจบปัญหาเกี่ยวกับร่างโคลนของสไปเดอร์แมนไปที่เรียบร้อย บทบาทหลังจากนั้นของเจสสิก้ามันก็จะมีความคล้ายคลึงกับ Ben Reilly ในจักรวาลกระแสหลักนั่นแหละ นั่นก็คือการที่เธอจำเป็นต้องตามหาจุดยืนของตัวเองในฐานะคนคนหนึ่ง ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร่างโคลนหรือตัวสำรองของปีเตอร์เหมือนกับจุดประสงค์ที่เธอถูกสร้างขึ้นมา ในเหตุการณ์ Spider-Verse ด้วยความเป็นผู้ใช้พลังแมงมุมที่มาพร้อมกับกิมมิคร่างโคลน มันก็เลยทำให้เจสสิก้าเองก็จะถูกจับไปรวมกลุ่มกับเบนและเคนสอง Scarlet Spider ผู้ที่เป็นร่างโคลนของปีเตอร์พาร์เกอร์ในจักรวาลหลัก เพราะว่าในตอนนั้นสำหรับภายในจักรวาล Ultimate เจสสิก้าก็น่าจะเป็นร่างโคลนเพียงแค่คนเดียวภายในเรื่องที่ยังคงมีชีวิตอยู่ แถมในช่วงที่ไมล์โมราเลสได้มาสานต่อชื่อของสไปเดอร์แมนแทนปีเตอร์พาร์เกอร์ที่จากไป เจสสิก้าก็คืออีกหนึ่งคนที่เข้ามาให้คำแนะนำไมล์ว่าเขาควรจะเป็นสไปเดอร์แมนแบบไหน เหมือนกับในตอนที่ปีเตอร์ตัวจริงก็เข้ามาให้คำแนะนำกับเธอในตอนที่หลงทางนั่นเอง Ultimate Tarantula ปัญหาหนึ่งอย่างที่มักจะเกิดขึ้นเวลาที่มีคนต้องการที่จะสร้างร่างโคลนของสไปเดอร์แมนขึ้นมา ก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความไม่เสถียรของพันธุกรรมที่ส่งผลให้โคลนนั้นจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ภายในจักรวาล Ultimate Doc Ock เองก็เจอปัญหาอะไรทำนองนี้ด้วยเช่นกัน แต่เขาก็เลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยการใส่ลักษณะหรือคุณสมบัติพิเศษอะไรบางอย่างเข้าไปในร่างโคลนแต่ละตัว ให้พวกเขาก็จะมีความแตกต่างจากปีเตอร์ตัวจริง อย่างในกรณีของริชาร์ดก็คือการทำให้ร่างโคลนมีอายุที่มากกว่าตัวต้นแบบ ในกรณีของเจสสิก้าก็คือการเปลี่ยนเพศของเธอให้กลายเป็นผู้หญิง เพราะจุดประสงค์หลักในการสร้างร่างโคลนของด็อกออกภายในจักรวาล Ultimate มันจะไม่ได้เหมือนกับแจ็คเกิลภายในจักรวาลหลักที่ต้องสร้างออกมาให้มันเหมือนแบบเป๊ะๆ เพราะในจักรวาลนี้คือมันจะเป็นยังไงก็ได้แต่ขอให้สร้างออกมาแล้วใช้งานได้ก็พอ อย่างในกรณีของทารันทูล่าก็คือการทำให้เขาเป็นร่างโคลนที่มีการแสดงออกและความเข้มข้นของพลังที่มากกว่าปีเตอร์ตัวจริง การเพิ่มปริมาณพันธุกรรมของแมงมุมเข้าไปในสมการที่มากกว่าปกติ ผลลัพธ์ที่ออกมามันก็เลยทำให้ทารันทูล่ากลายเป็นร่างโคลนของสไปเดอร์แมนที่มีลักษณะร่างกายเป็นลูกครึ่งระหว่างแมงมุมและก็มนุษย์อย่างชัดเจน Ultimate Scorpion อีกหนึ่งร่างโคลนของปีเตอร์ที่หลุดออกมาจากห้องทดลองในระหว่างความวุ่นวายที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น เหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้ชื่อ Scorpion แล้วก็ไปสร้างชุดเกราะพวกนี้มาได้ยังไงนะครับภายในเรื่องก็ไม่ได้มีบอก เพราะบทบาทหลักๆของ Ultimate Scorpion ภายในอีเวนต์นี้มันก็ไม่มีอะไรมาก คือเขามีบทเพื่อให้โดนจับและเพื่อให้ปีเตอร์รู้ว่าอ๋อ ในตอนนี้น่ะมันมีคนที่พยายามจะโคลนนิ่งเขาอยู่นะ อีกอย่างถึง Ultimate Scorpion จะมีรูปร่างภายนอกที่ไม่ต่างกับปีเตอร์ แต่มันก็ดูเหมือนว่า Ultimate Scorpion ร่างโคลนคนนี้เขาจะมีความบกพร่องบางอย่าง นั่นก็คือการที่เขาจะมีสภาวะจิตใจที่ไม่มั่นคง ทำให้เจ้าตัวก็กลายเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่ จำอะไรก็ไม่ค่อยได้ พูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ทว่าเมื่อเทียบกับในกรณีของเคนแห่งจักรวาล Ultimate ข้อบกพร่องที่ Ultimate Scorpion ต้องเจอมันก็ดูเล็กน้อยไปเลย เพราะว่า Ultimate Kane เขาก็มีข้อบกพร่องทั้งในด้านของร่างกายที่มีการเสื่อมถอยของเซลล์อย่างรวดเร็ว แถมยังมาพร้อมกับสภาพจิตใจที่ไม่มั่นคง และเชื่อว่าตัวเขานี่แหละคือปีเตอร์ตัวจริง เรียกได้ว่า Ultimate Kane คือเขาเหมาหมดเลยครับ ในขณะที่คนอื่นมีข้อบกพร่องเพียงแค่อย่างละข้อ แต่ Ultimate Kane นี่คือเขาเก็บเรียบครับ ทั้งในด้านร่างกาย ด้านความคิด ด้านสภาพจิตใจเหมาหมดเลย
To make matters worse, the clone escaped. I thought I was that clone. I tried to stay out of Peter's life by taking on a new identity.
ในส่วนต่อไปพวกเราก็จะมาดูกันหน่อยว่าถ้าเกิดมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับอีเวนต์ Clone Saga ร่างโคลนของ Spider-Man จะยังมีเวอร์ชั่นอื่นอีกไหม ผมก็ขอเริ่มต้นกันด้วยตัวละครนี้เลยครับ Superior Octopus หลังจากที่ตัวตนของออตโต้ก็เหลือเอาไว้เพียงแค่ข้อมูลดิจิตอลที่ถูกสำรองเอาไว้ เจ้าตัวข้อมูลดังกล่าวมันก็เลยมีความต้องการที่อยากจะสร้างกายเนื้อของตัวเองขึ้นมา แต่จะให้ใช้เป็นร่างกายแบบคนธรรมดาทั่วไปมันก็คงจะกระไรอยู่ ในเมื่อมาถึงระดับนี้แล้วมันก็ต้องไปให้สุด ดังนั้นเขาก็เลยหันมาพึ่งพาการสร้างร่างกายใหม่ด้วยเทคโนโลยีโคลนนิ่ง ด้วยการนำเอา DNA ของเขาไปประสานรวมเข้ากับ DNA ของปีเตอร์ เพื่อสร้างร่างโคลนลูกผสมของด็อกออกและก็สไปเดอร์แมนขึ้นมา จากนั้นดร.ออคโตพุสที่ในตอนนี้ก็มีสถานะเป็นข้อมูลดิจิตอล ก็จะทำการโอนย้ายจิตสำนึกของตัวเองเข้าไปในร่างภาชนะเปล่าที่ได้เตรียมเอาไว้ เพียงเท่านี้พวกเราก็จะได้ออกมากลายเป็นตัวละครที่มีจิตสำนึกความนึกคิดแล้วก็ความฉลาดแบบดร.ออคโตพุสแต่ก็จะมาพร้อมกับร่างกายที่มีความแข็งแกร่งและมีพลังแบบเดียวกับสไปเดอร์แมนแถมนอกจากนี้ Superior Octopus ก็ยังได้ใช้ประโยชน์จากการโคลนนิ่งเพื่อสำรองร่างโคลนเปล่าๆเขาเอาไว้ด้วยจำนวนหนึ่ง หากว่าในกรณีที่มันเกิดอะไรขึ้น เขาก็จะได้สามารถโอนถ่ายจิตสำนึกของตัวเอง เข้าไปในร่างภาชนะเปล่าอันใหม่ได้ในทันที ส่วนพวกร่างโคลนที่เหลือที่ผมยังไม่ได้พูดถึงมันก็จะเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีบทบาทสำคัญอะไรมาก อย่าง Doppelganger ตัวเลียนแบบด้านชั่วร้ายของ Spider-Man ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากฝีมือของมากัส ด้านมืดของอดัมวอร์ล็อกที่สำหรับของรายนี้เขาจะมีความเป็นสัตว์ร้ายมากกว่าความเป็นร่างโคลนของปีเตอร์ หรือไม่ก็พวกร่างโคลนของ Spider-Man ที่มีบทบาทสมทบเพียงแค่เล่มเดียวแล้วก็หายไปเลย อย่าง Spider Amoeba ร่างโคลนของนักศึกษาหนุ่มผู้มีนามว่าแรนดี้ที่ได้รับเลือดส่วนหนึ่งของปีเตอร์เข้าไปจนทำให้ร่างกายของเขามันเกิดการกลายพันธุ์ ไม่ก็ Isotope Accelerator Spider-Man ที่สำหรับรายนี้มันจะไม่ได้ออกแนวเป็นร่างโคลนแต่ว่ามันจะเป็นตัวตนของ Spider-Man ที่แยกออกมาจากปีเตอร์พาร์เกอร์จนทำให้ทั้งสองคนก็กลายเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีความเชื่อมโยงเข้าหากัน กลายเป็นตัวละครแยกกันไปเลย และสุดท้ายก็คงจะเป็นพวกเหล่าบรรดาร่างโคลน Spider-Man ที่ได้มีโอกาสปรากฏตัวขึ้นมาในแอนิเมชัน Ultimate Spider-Man ที่ก็มีบทเพียงแค่ 2 ตอนแล้วก็หายาวเลย
Spider Slayers? They were designed for one purpose. Kinda guessed that. Next time, can I suggest Spider Buddies instead?
สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลย หากว่าผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะ ก็หวังว่าในอนาคตหากว่าโซนี่ไม่ก็มาเวลเขาไม่รู้จะเอายังไงต่อกับหนัง Spider-Man ผมก็มีความรู้สึกว่าโปรเจกต์ที่มีความเกี่ยวข้องกับเบนไม่ก็เคนที่เป็นร่างโคลนของปีเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่มีความน่าสนใจอยู่พอตัวเลยนะ แล้วทุกคนล่ะครับชอบร่างโคลนคนไหนของ Spider-Man ภายในคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปเช่นเดิมเลยนะ ผมรออ่านอยู่ ส่วนสำหรับผมก็แน่นอนว่าในตอนนี้คือเคนทั้งใจ เป็นร่างโคลนที่มีความเป็นลูกผู้ชายมากที่สุดแล้วแหละ ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดในการสื่อสาร ขอเพียงแค่มีหมัดและส้นตีนก็เพียงพอ นึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง HERO VERSE เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน Ciao.